เอแคลร์จือปากสู้ชีวิตซื้อบ้านให้พ่อแม่ สามสิบ ล้าน จากเด็กสลัมสู้จนมีบ้าน สามสิบ ล้าน เอแคลร์จือปาก บอกลาสลัมคลองเตย ย้ายไปอยู่บ้าน สามสิบ ล้าน เรียกว่าชีวิตพลิกหลายครั้งไม่เหลือเงินใช้ จากเด็กธรรมดาคนหนึ่งที่สู้มาตลอดไม่เคยยอมแพ้เลย เอแคลร์จือปาก บิวกี้บล็อกเกอร์ชื่อดังที่มีคนติดตามจำนวนมาก โดดเด่นมีช่อง YouTube ความบันเทิงความงามอันดับต้นๆ ซึ่งเอแคลร์จือปาก หรือชาติศักดิ์มหาทา เธอได้ทิ้งทวนการใช้ชีวิตหลักในบ้านเก่าชุมชนคลองเตย เพื่อย้ายไปอยู่บ้านหลังใหม่ราคา ยี่สิบ ล้าน โดยเจ้าตัวได้ย้อนเล่าชีวิตวัยเด็กครอบครัวปานกลาง ไปค่อนข้างที่จะสบาย ชีวิตพลิกผันครั้งแรก เมื่อคุณพ่อเสียไม่มีเสาหลักครอบครัว ตอนนั้นเจ้าตัวอยู่ป หนึ่ง แม่จากเป็นแม่บ้านต้องไปทำงานโรงงาน ส่งลูกๆสามคน แม่ยอมรับ แม่กู้หาเงินเลี้ยงลูกจนเรียนจบ จนเอแคร์อยู่ป หก ความเครียดครั้งใหญ่ก็กลับมาอีก บ้านไฟไหม้ทั้งหลังหมดเกลี้ยง ตัวเองเกือบไม่รอด หิ้วเก๊หนังสือเรียนออกมาได้ บ้านก็ถล่มลงมาเลย อย่างเป็นหนี้ก้อนใหญ่หลายแสนหนักไปอีก เอแคร์บอกว่าตั้งแต่ป หนึ่งมาจำได้ว่าเราเป็นคนไม่มีเงินเลย ทุกเช้าแม่ต้องวิ่งไปยืมข้างบ้านให้เราไปโรงเรียน ตัวเองก็ทำงานรับจ้างทุกอย่าง เพื่อให้ได้เรียนมหาวิทยาลัย ชีวิตการเรียนลำบากไม่มีเงิน ขณะเห็นคนอื่นพ่อแม่รวยขับรถมาส่งลูก ตัวเองต้องตื่นตีสามตีสี่นั่งรถเมล์หลายต่อเพื่อไปให้ทันเรียน ต้องคำนวณเงินให้พอค่าอาหารแต่ละวันแต่ล่าสุดวันนี้ชีวิตพลิกอีกครั้ง เอแคร์แม้รักบ้านคลองเตย แต่เวลานี้ต้องย้ายไปอยู่บ้านใหม่ราคาเกือบ สามสิบ ล้าน เจ้าตัวได้ทำวิดีโอ home tour อวดบ้านเป็นของขวัญให้แม่ และอยากเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนที่ติดตามด้วย